สวัสดีครับพี่น้อง สุขีมันเสมอมันเครือเก่าความทุกข์หมองเศร้าอย่ามายื้อยองยามเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สุผู้สุคนนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักนะครับ FC ของน้องนาตยาแม่วาสนานะครับ ขอบพระคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้น้องนาตยาแม่วาสนา family นะครับ พาสองสาวมาเปิดหูเปิดตาครับ มาพักผ่อนหย่อนจิตหากำไรใส่ชีวิตนะครับ ก็ที่เก่าที่เดิมแหละครับพี่น้อง <laughs> ที่เก่าที่เดิมนะครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้ช้างของเราได้เดินออกกำลังกายนะครับ นี่อีกสาวหนึ่งครับ สาวยางรถ สาวยางรถมาเก็บกินบักม่วงครับ นี่ครับมะม่วง มะม่วงล่นนะครับ โอ้ มะม่วงล่น บักม่วงล่นครับพี่น้อง บักม่วงล่นครับ กระรอกกินนะครับ แล้วก็บักม่วงก็ตกลงมานะครับ นี่ก็สาวใหญ่ นี่สาวน้อยครับ ได้เดินได้ถูต้นไม้ก็จะคลายเครียดกันหน่อยนะครับ สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคนเด้อครับ รักษาสุขภาพนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ สาวนาตยาเก็บกินบักม่วงล่นครับ สาววาสนาก็ถูอย่างเดียวครับ เวลาอาบน้ำเสร็จเขาก็จะชอบถูอย่างนี้แหละครับ คันเนื้อคันตัวครับ ดูเอาดินใส่หลังเต็มหลังเลยครับ แม่วาสนาขาเหี่ยน <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยครับ เลยไม่มีแว่นตานะครับ แม่วาสนาครับ ก็จะได้เดินอยู่แต่แถวบ้าน <laughs> ถูนะครับ ถอยแม่วาดถอย มาเร็วแม่วาดเร็ว แม่วาดมา แม่วาดมา ถอยมา ถอยมา เอาถูขาพร้อมครับ เอาเพื่อนนั่นก็ถูหัวครับ แม่วาดมาเร็วแม่วาด ถอยมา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  มาแม่วาดมา แม่วาดมาเร็ว มามาพี่ มาพี่มาพี่มานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้เร็วเร็วมาทางนี้มาทางนี้ มาหาพี่นาตยาปะ โอ้ใบคอยครับ เสร็จครับ มาบมือ เขียวดีเลยครับกัดต้นคอยขาดนะครับ ปัด ปะ หาพี่นาตยาปะ มามามา หมุนไปยังเนาะคุณนายเนาะ ยางรถเอาบ่นี่ยางรถเนี่ย ฮะ หมุนเข้าไปเห็นหยังเบิ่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 ง แม่วาดเสียยางรถเลยดิมา มาลูกมามามา มาออกมาออกมา โอ้นี่หน่วยหนึงลูก นี่ครับ ก็กระลอกกินนะครับมันร่วง มาพี่เร็วมาพี่เร็วลูกมาพี่มา นาเตียนี่นี่นี่มันกินมะม่วงลูก แม่วาดแม่วาดมาเด้อแม่วาดเร็ว แม่วาดมาเร็ว เอาบ่นี่ลูก เอาคันคือกันครับเอาเกาลงไปเอ้ยเอาเอ้ยเอา เอาบุงม่วงบ่นี่ อ่ะ อ่ะ เอาม่วงเร็วอ่ะหวัดดีแม่แม่ก่อนหวัดดีแม่แม่ก่อน สวัสดีค่ะ เก่งมากลูกเก่งมาก ไป กินได้ทั้งดิบและสุกครับมะม่วงนะครับ <laughs> โอ้ยคงจะมีความสุขน่าดูนะครับแม่วาดแม่วาดถอย มาพี่มาพี่แล้วมาพี่แล้ว มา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  มาแม่วาดมาแม่วาดมา มาเอายางรถนาตยาเลยนี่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 นาตยาบเอาดอกนี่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  มาเร็วแม่วาดเร็ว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  เปียวไงครับโอ้ยยอม แม่วาดมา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  ไปหาแม่วาดกันครับ ไปถอย กินนี่ยัง ถอยเร็วไป ถอยถอยถอย ถอยมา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  มาเร็วมาเร็วมดแดงมดแดงหลาย ถอย มา นาตยาไปกินหญ้าแล้วครับ พาแม่วาดไปกินหญ้าน้ำครับ มันขวางทางรถเขานะลูก โอ้หญ้าคำไงเนาะ มาแม่วาดไม่กินหญ้าเร็ว ก็มะม่วงดกมากครับ แต่ว่ากระรอกกินครับ แต่ละหน่วยนี่ครับหน่วยคุณหน่วยโอ้หน่วยหลายอยู่ครับ พี่น้องเอ้ย10 ปีลำเศร้าปีลำสร้างสีมายามบ้านเขาขึ้นเราจังเห็นหน้าเจ้าเทียเดียวเพิ่นว่า มื้อนี้มาเบิ่งสร้างเด้อพี่น้องเด้อ มาชมบรรยากาศนะครับ น้องช้างของเราออกกำลังกายนะครับ <laughs> โอ้ยจอมหมุนครับจอมหมุน หมุนคือกันครับแม่วาดนะครับ ว่าเขาอาบน้ำมาใหม่นะครับ อาบน้ำมาใหม่ก็จะคันเนื้อคันตัวอย่างนี้เลยครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยครับหญ้าก็จะเขียวๆหน่อยครับใบไม้ก็เขียวนะครับนี่ก็กินนะครับต้นเค็งนะครับ ใบเค็งครับช้างก็กินนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ PPFC นะครับที่น่ารักนะครับของน้องนาตยาแม่วาสนา family นะครับ มาแม่วาดมา มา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 แถวนี้ขวดหลายมาหาพี่นาตยานี่ขวดบ่มีไหม มาเร็ว เก็บกินมะม่วงเหมือนกันครับ ปั๊บ ปั๊บโยนเข้าปากปั๊บโอ้ยคือโยนแม่นแท้ ก๋วยเจ๋งครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นะลูกเจ๋งมาก น้องก๋วยเจ๋งยังไม่ไปโรงเรียนนะครับ ตื่นเช้ามากครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ ที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ น้องนาตยาแม่วาสนา family นะครับ ก็ขอให้พระครูประกรรมนะครับ ปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ คิดอันใดปรารถนาสิ่งใดให้ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ น้องนาตยาแม่วาสนาครับ family นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ